3 สิ่งที่จะทำให้คุณไม่มีวันเป็นคนสำเร็จในโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำเร็จในออนไลน์ คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะว่านี่คือประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้คุณค่ะ หลุดหรือว่าปลดล็อกจากความไม่สำเร็จของตัวเองค่ะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือการที่คุณกลัวการขายค่ะ มีใครในที่นี้บ้างที่กลัวการขาย คุณคิดว่าการขายมันน่าอาย คุณคิดว่าการขายมันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีค่ะ ถ้าคุณบอกว่าไม่ มีคำถามหนึ่งเนาะที่จอยอยากถามก็คือว่า ถ้าหากคุณมีลูกแล้วลูกคุณบอกว่าแม่ครับ โตขึ้นผมอยากจะไปเป็นเซลล์ กับถ้าลูกคุณบอกว่าแม่ครับ โตขึ้นผมอยากจะไปเป็นหมอ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณ proud หรือว่าภูมิใจกับคำพูดไหนของลูกคุณมากกว่ากัน และถ้าคำตอบของคุณคือ คุณอยากให้ลูกเป็นหมอมากกว่า นี่แหละค่ะ คือทัศนคติลึกๆในใจคุณที่มันบอกว่า คุณรู้สึกไม่ดีกับการขาย คุณรู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเซลล์เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะจะอยากให้คุณลองไปปรับใหม่ว่า อาชีพนักขาย อาชีพแม่ค้า พ่อค้า มันมีเกียรติศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับอาชีพอื่นๆ และสามารถสร้างความสำเร็จให้กับคุณหรือใครๆได้เท่าๆกับอาชีพอื่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวเองให้ดีว่ายังมีความคิดแบบนี้อยู่ไหม ยังกลัวการขายอยู่ไหม ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยขายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เลิกมีทัศนคติที่ไม่ดีกับการขายได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่2นั่นก็คือ คุณคอยแต่สนใจคำพูดของทุกคนรอบตัวคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่ะ 1 มัวแต่ไปถามค่ะ อันนี้ดีไหม อันนั้นดีไหม อย่างนั้นดีเปล่า อย่างนี้ดีเปล่า คุณไม่มีวันได้คำตอบที่ถูกต้อง หรือคุณไม่มีวันได้คำตอบที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคำตอบที่ดีที่สุดอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณเองอยู่แล้ว หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ แบบที่2ก็คือ คุณทำอะไรไปเนี่ย พอใครมาวิพากษ์วิจารณ์ พอใครมาพูดซ้ายพูดขวา คุณก็เชื่อเขาไปหมด คุณก็เก็บทุกคำพูด เก็บทุกเม็ดเลย เอามาคิด เอามาใส่ใจ เอามาบอกเขาบอกว่าคุณทำไม่ดี คุณก็จิตตก เขาบอกว่าคุณทำไม่ได้เรื่อง คุณก็คิดว่ามันไม่ใช่ตัวเอง เขาบอกว่ามันไม่เหมาะกับคุณ คุณก็เชื่อเขา คุณเชื่อเสียงรอบข้างตลอดเวลา สมมติว่าวันนี้คุณจะเดินไปหน้าปากซอยค่ะ แล้วหมามันเห่าสองข้างทาง หมาเห่าเฉยๆนะ ไม่วิ่งมากัด แต่คุณแวะแบบด่าหมาตลอดทางเลยอะคุณแวะแบบเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ทะเลาะกับหมาตลอดเส้นทาง ถามว่าเมื่อไหร่คุณจะไปถึงคะ แต่ถ้าคุณทำอีกแบบนึงเออเห่าก็เห่าไป ฉันจะเดิน ฉันจะไป ฉันจะไปนะแต่อย่าวิ่งมากัดนะอะฉันจะไป อันนี้จะถึงเร็วกว่าไหมคะ แล้วข้อสุดท้ายข้อที่3นะคะ นั่นก็คือคุณโฟกัสผิดที่ค่ะ คุณโฟกัสไปที่การสูญเสียตลอดเวลา อย่างเช่นว่าสมมุติว่าคุณจะไปเรียนคอร์สออนไลน์สักคอร์สหนึ่ง คุณก็โฟกัสไปที่ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินกี่บาท คุณจะเสียเงินกี่บาท โอ้โห ต้องหลายพัน โอ้ตายไม่ไหว แทนที่คุณจะโฟกัสไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่นก็คือคุณค่าหรือการเติบโต ถ้าคุณคิดอีกแบบหนึ่งว่าคอร์สนี้มันให้อะไรฉัน มันจะทำให้ฉันเติบโตได้เท่าไหร่ มันจะทำให้ฉันมีผลลัพธ์มากขึ้นยังไง แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการตัดสินจากคุณค่า หรือผลลัพธ์ โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ใช่สิ่งที่คุณสูญเสีย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณเอาแต่มองไปที่สิ่งที่คุณเสียไป เสียไป เสียไป คุณจะไม่มีวันที่จะเติบโตค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้น ได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมเอา 3 ข้อนี้ไปใช้ นั่นก็คือ 1 อย่ากลัวการขายค่ะ 2 ค่ะ ไม่ต้องสนใจทุกคำพูดของผู้คนรอบข้างค่ะ และ 3 ค่ะ โฟกัสไปที่คุณค่า โฟกัสไปที่ผลลัพธ์ โฟกัสไปสิ่งที่คุณจะได้รับมากกว่าการสูญเสียค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมพิมพ์มาเป็นกำลังใจให้จอยหน่อยนะคะว่าชอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ